แต้ว ณฐพร ยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มไฮโซ ณัย ประณัยค่ะ
ก็นะตอนนี้ก็ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เราก็อยากจะรู้จักขึ้นเรื่อยๆ
หนุ่มถามว่าเรียกแฟนได้ยังคะ
ไม่ต้องพูดมั้ง มันไม่ต้องอยู่ในยุคที่ต้องมาจำกัดความอะไรหรอก ไม่ได้อวดอะไรก็แค่แบบเหมือนเหมือนเราก็เป็นคนแชร์ moment ต่างๆในชีวิตอยู่แล้ว ต้องมองว่า Instagram มันเหมือนมันเป็นแบบไดอารี่เก็บไว้ดูไม่ว่าจะเรื่อง happy เรื่องเศร้าก็ happy ก็จะได้แบบแจกความ happy ให้ทุกคน
คนแบบลงความเห็นว่าครั้งนี้เหมือนแต้วจะดูแบบหวานกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ไม่หรอก ตอนเด็กๆ ก็อาจจะยังไม่มีโซเชียลให้เปิดอาจจะก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เรา happy นะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ อะไรก็ตามที่ทำให้เหมือนตัวเรามีความสุข คนรอบข้างมีความสุขก็เป็นแบบนั้นค่ะ ไม่รู้หวานหรือเปล่า
แล้วในล่ะคะในเขาหวานไหมคะ
อะ
ก็ทราบเหตุผลแล้วนะคะว่าขณะนี้อยู่ในสถานะแบบไหน และสาเหตุที่ลงรูปใน IG รัวๆก็เพราะว่าเปรียบเสมือนไดอารี่ค่ะ เก็บความทรงจำที่ดีๆเอาไว้ดูได้ตลอดเวลานะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ